สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ สุดพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียม สิบเอ็ด ที่นั่งไว้ใช้งาน ไว้ใช้ในครอบครัวบอกเลยว่าต้องเข้ามาที่ร้านไลออนคาร์เท่านั้นนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดที่ออปชั่นจัดเต็มปีใหม่นะคะ ที่สภาพสวยประวัติบอกเลยว่าโคตรดีมากๆ และได้ตัวรถเป็นสีดำ สียอดฮิตยอดนิยม ไม่พอเท่านั้นนะ คันนี้นอกจากออปชั่นจัดเต็มแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ยังได้เลขทะเบียนสวย สามหนึ่ง นะคะ เป็นเลขสวยเลขมงคล เลขนำโชคนะคะ และมีมูลค่าด้วยนะคะ อันนี้โหมูลค่ากว่าหลายหมื่นเลยนะคะ หกถึงเจ็ดหมื่น เราแถมให้ฟรีๆไปด้วยเลยค่ะ ซื้อรถคันนี้ได้เลขทะเบียนสวย ได้รถสวยประวัติดีนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย ย้ำนะคะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวสภาพสวยมากนะคะ ประวัติดี และคันนี้นะคะ ภาษีพรบต่อเรียบร้อยแล้ว หมดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ และภายในนะคะ ออปชั่นเขาก็จัดเต็มนะ รุ่นท็อปสุดได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าถึงสองข้าง ได้กล้องรอบคัน มีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control อีกด้วยนะคะ และราคาบอกเลยว่าสุดพิเศษเช่นกัน ราคาดีมากนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี คันนี้สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ สามารถผ่อนได้ เจ็ด ปีสบายๆ ยาวๆนะคะ จะผ่อนตกเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ อยากดูออปชั่นภายนอกภายในกันไหมคะ อ่า เข้ามาดูกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Hyundai H-1 ปี สองพันยี่สิบ ได้ตัวรถเป็นสีดำ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นแล้วนะคะ คันนี้มาในโฉมกระจังหน้านอนนะคะ และนี่มีกล้องรอบคัน กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมสวยๆ ตัดกับสีดำบอกเลยว่าสวยเข้มดุไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว และนี่นะคะ ได้เลขทะเบียนสวยอีกด้วย อยากแบบนำเสนอมากนะคะ เลขทะเบียนสวย สอง ตัวบอกเลยว่าหายากมาก ทะเบียนสวย ส หนึ่ง เป็นเลขสวยเลขมงคล เลขนำโชคและมีมูลค่าถึง หกเจ็ด หมื่น เราให้ลูกค้าไปฟรีๆเลยนะคะ ซื้อรถคันนี้พร้อมด้วยป้ายสวย รถก็สวย ป้ายก็สวย โหบอกเลยว่าโคตรดี และราคาก็ดีด้วยนะคะอ่าคันนี้ได้ตัวรถเป็นสีดำ สีสวยมาก สียอดฮิตยอดนิยมนะคะสำหรับสีดำร่องรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยมาก คันนี้คือสภาพสวยจัดนะคะอ่ามาให้ดูล้อนะคะ ล้อแม็กอลอยขอบ สิบหก นะคะ ได้ยางมิชลินนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้ดูเลยสะอาดมาก ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะคะ และคันนี้บอกอย่างที่บอกนะคะ ออปชั่นจัดเต็ม ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าถึงสองข้าง อันนี้คือจากศูนย์นะคะ เดิมๆจากศูนย์เลย ภายในก็คือให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่ง เบาะก็คือสภาพใหม่มาก ได้จอเพดานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งจากศูนย์เช่นกัน รอบๆตัวรถสวยมากคันนี้ ด้านหลัง ดีไซน์สวยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่มีสัญลักษณ์ Hyundai นะคะ H-1 นี่สัญลักษณ์ดีลักนะคะ ได้กล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์มาให้นะคะ และฝาท้ายเขาเป็น manual อ่าไม่ใช่ manual สิ ฝาท้ายเขาติดตั้งไฟฟ้ามาด้วย โอ้โห บอกเลยว่าพิเศษนะมาก ฝาท้ายไฟฟ้านี่สามารถกด จากตรงนี้ได้เลยนะคะให้ดูภายใน ภายในสภาพสวยนะคะ ภายในสภาพดีมาก ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ สภาพยังใหม่มากนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวน็อตตัวเมคอาร์คนะคะ คันนี้ก็น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะ ร้านเรารับการตัวโครงสร้างนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ก็ผ่านการตรวจสภาพแล้วนะคะ จากสถาบัน One to Car Inspection ว่าได้รับรถเกรด A ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้ ส่วนเบาะแถวหลังนะคะ สามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลื่อนเบาะไป ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เลื่อนไปตามรางนะคะ ก็มีพื้นที่วางของใส่สัมภาระ เวลาไปเดินทางไกลต่างจังหวัดหรือจะถอดแถวหลังก็ได้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวาง เก็บสัมภาระได้นะคะ เวลาปิดก็ง่ายนิดเดียวแบบนี้ อ่า ถือว่าได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าคือได้ประตูไฟฟ้าถึงสามบานเลยนะคะ ซ้ายขวาและด้านหลังนะคะ รอบๆตัวรถ สวยนะคะคันนี้ และให้ดูภายในกันบ้าง อ่า ภายในเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะคะคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ภายในตัวรถนี่เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบนะคะ ออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ อ่าให้ดูภายในคันนี้สภาพสวยมาก เลขไมล์อ่ะให้ดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ มีระบบ cruise control นะคะ และด้านหน้านะคะ มีปุ่มเปิดประตูไฟฟ้านะคะ สามารถ control ที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะอ่าออปชันเขาจัดเต็มและให้ดูหน้าจอ หน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ ฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มี map นี่ map แผนที่นำทางนะคะ streaming YouTube อะไรได้หมดเลยนะคะ นี่มีกล้องรอบคัน กดได้แบบนี้ อ่า นี่สะท้อนกล้องรอบคันแบบนี้ มี navigator ให้นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้เกียร์อัตโนมัตินะ ขับดีขับง่าย และอย่างที่บอกรถสวยก็ต้องคู่กับประวัติดีใช่ไหมคะ นี่มีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนมาก อ่ะ คู่มือการใช้รถ การใช้หน้าจอต่างๆนะคะ มีมาครบนะ book service นี่ชัดเจนนะ คันนี้รถสวยประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด นี่เลยจ้า book service มีให้ชัดเจนนะคะ เข้าศูนย์ตลอดไม่ได้ว่างได้เว้นเลยนะคะ และระยะล่าสุดนะคะ รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อยนะ ลูกค้าสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ อ่ะ ให้ดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้าง สำหรับภายในห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่ง ภายในก็คือบอกเลยว่า สวยสภาพดีมากๆนะคะ เบาะใหม่ยังแน่นยังตึงทุกตัวเลยโห ภายในคือคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ และเวลาก้าวขึ้นก็ง่ายนะคะ เพราะว่าเขามีที่จับอยู่ตรงนี้ ก้าวขึ้นแบบนี้ อันนี้จ้า นี่เวลาปิดก็ ง่ายนิดเดียว สะดวกสบายต่อการเดินทางมากๆนะคะ ไม่ว่าครอบครัวเรานะคะ จะมีสมาชิกเยอะขนาดไหน สามารถจุไปได้ ทุกคนเลยนะคะ โหบอกเลยว่าจุได้ทุกคนนั่งได้สบายทุกที่นั่งไม่เมื่อยอย่างแน่นอน ใครที่หาไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเดินทางกับครอบครัวนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ที่บอกว่าตอบโจทย์เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้ว อย่างเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ทางร้านเราอย่างตัวใหม่เองนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ โห ไปกันเกือบอาทิตย์ค่ะ ใช้ฮุนไดเนี่ยค่ะ เดินทางหลับในรถนะคะ กินข้าวในรถอะไรบอกเลยว่าสบายมากนะคะ ไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะให้ดูฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานคันนี้บอกเลยว่าสะอาดตามาก ไม่มีสิ่งขีดข่วนเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ทั้งหมด หก ช่องนะคะ แอร์สามารถปรับได้นะคะจากบนเพดานแบบนี้ ไฟนะคะสามารถกดได้ตรงนี้นะคะ และคันนี้นะคะมีหน้าจอเพดาน คันนี้ติดตั้งจากศูนย์นะจ๊ะ มีจอเพดานมาให้ครบ สามารถลิงก์กับจอด้านหน้าได้เลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ได้จากศูนย์เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากๆ เป็นรถบ้านมือเดียว เข้าศูนย์ตลอด ประวัติดีนะคะ ภายในก็สวย และราคาบอกเลยว่าโคตรดี ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่อง คันนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะ ว่าจะใหม่ขนาดไหน อ่า อย่างที่โฆษณาไหม อย่างที่บอกไหมนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ชมนะจ๊ะ อ่า ให้กล้องมาชมกันเลย คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ให้ดูเลยตัวเครื่องนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ คันนี้ก็คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซล ขับง่ายเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ใสสะอาด ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และได้ผ่านการตรวจสภาพแล้ว จากสถาบัน วันทูคาร์ Inspection นะ ว่าได้รับรถสวยสภาพดีเกรด A นะคะ และคันนี้นะคะฝากไว้นะคะสำหรับ Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวรถเป็นสีดำ รถสวยประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด และที่สำคัญราคาดี ไม่พอยังได้เลขทะเบียนสวย สามหนึ่ง ซึ่งหายากมากๆนะคะ เลขสองตัว และมีมูลค่านะคะ เลขนำโชค เลขมงคลนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ซื้อสดร้านเราไม่บวกแวกนะ เราฟรีค่าโอนให้ด้วยสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเลยนะคะสำหรับรถตู้นะคะ ผ่อนไม่แพงเลยนะคะ ราคาดีผ่อนถูกสบายกระเป๋า และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาได้เลยทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ และร้านและร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกล เข้าโลตัสเข้าโลตัสทะลุหลังโลตัสได้เลยนะคะ ก็จะเจอร้านไลออนคาร์และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมา เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปบริการลูกค้าถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ ร้านเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงบ้านลูกค้าเลย และมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลกันไปเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมารับรถ ร้านเราก็มีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตก สองร้อย โล สามร้อย โล สี่ร้อย โล เราก็ส่งฟรีตลอดทุกเส้นทางเลยนะคะ ซื้อรถร้านเราบอกเลยว่ามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้น และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะล้างขัดเคลือบสีนะคะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบ ลูกค้าก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ และร้านเราก็มี ช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ สามารถทักกันเข้ามาได้เลย เรามีน้องแอดมินนะคะ บริการลูกค้าทุกช่องทาง หรือจะวิดีโอคอลดูรถกับเราได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกมา สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราทุกซอกทุกมุมเพื่อเป็นการตัดสินใจได้เลยนะคะ ซื้อออนไลน์บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณเปิดใจ และสำหรับวันนี้นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ